Stay down.
อุ้ย
เอ้ย
ทำไมปิงขึ้นสูงจัง้ฮะ
โอ
หมุนขนาดนั้นมึง ปรับความไวเมาส์ กี่หมื่นอ่ะ เอาเหอะเอาที่มึงเล่นไหวเลยเพื่อน
โอเค ต้องเล่นเอแน่เลยอะตาแรกๆเนี่ย
โอ้ใจไม่ได้เลยไม่ยอมมาเอไปดีกว่า
ไม่มาซีเอ้ยบีบีก็เงียบ
บีแน่นอน เอสแกนแล้วไม่เจอ อันไหน
เอ้ยกลางมิด
เฮ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เลิกวิ่งได้ยังอ่ะพี่ เออของจริงว่ะ
เฮ้ย ตรงนี้
มันวางแล้ว
อยู่แถวนี้ว่ะ
โอเมนวิ่งไปนู่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ตายแต่เจ็บมาก
โอ้
One enemy remaining.
โอ้โหไม่ทันอีกนิดนึงตรงนี้คลิกขวาดีกว่าแต่คลิกขวามันไม่เออ
มันอยู่ไหนนะ
ยัดเคของจริงว่ะ ก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะมึงเนี่ย
ไม่ต้องพูดกูหรอกไม่ ต้องว่ากูหรอก
You want to play? Let's play.
You want to play, let's play.
เปิดอันตีเหรอเปิดอันตีเหรอ เฮ้ย
กูจะไปนะ
You will not kill my ally.
I'm a good shot.
เฮ้ย
เอ้ย
ไปละเจอกัน
เอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอ๊ะว่ะ What the fuck?
ไปไหนวะ B เหรอ
เฮ้ย
ไหนวะ
บีเหรอ
น่าจะ B แหละเพราะตรงนี้ไม่เจอเลยเฮ้ยนี่ไงกลาง
เฮ้ยอยู่นี่
One enemy remaining.
เออ มึงอ่ะเอ้ยทิ้งสไปเอว่ะ
Here.
ขึ้นไปดิ เงียบเงียบเลยครับ
พุ่งเลยไปหน่อย เดี๋ยวมีคนถามมึงอ่ะ
ว่า
มันพิมพ์
เป็น
เหี้ยอะไร
ส้นตีนอะไร
เออ
เป็นส้นตีนเหี้ยอะไรนะ
Night night.
โซโล่
แฟดไปไหน
ไปข้างหน้ากูเลยเนี่ยอย่างนี้แฟดตรงนี้
มันแฟดได้
เออกดแฟดอะถ้าแฟดอะ
You want to play?
Ow.
Let's play.
ไม่มีคนเลยอะ
ไอสัตว์อยู่นู่นเพียบเลย
เงียบๆเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งถอยวิ่งถอย
รอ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 เล่นด้วยเล่นด้วย
รอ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 วู้ฮู้เข้ากันแล้วเดี๋ยวไป
I've got your trail.
I got your trail.
ยัดมัน
Stay down.
อ้าว
One enemy remaining.
เออเฮ้ยเอา
ใครยิ้ม
เนี่ย
Here.
ยิ้มทำไมอ่ะ
มีความสุข อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
โอ้ยโอ้ยสุดจะหมดแล้วโอ้ยโอ้ย6 8นัดอะโอ้โหไอสัตว์สุ่มมาโดนกูเชย
I'll spike carrier.
Spike down B.
Here.
One enemy remaining.
Bonne chance, mes amis.
See ya.
กูได้ยิน
ไอ้เหี้ย
อู้
Need a drop.
หนีอดอบตัวว่าเพื่อนรัก
Thanks.
เอ
เอานะกู
๋
วาร์ปเข้าไปแพนแล้วกูก็ สละชีพเลยนะ
เออจับไปเพื่อน เอาเอนะเข้าเอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
Here.
เข้าเอเข้าเอ
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ย
เอามาดิให้กูไปตรงไหนอะมาดิ
เออไปเลยไปไหนก็ไป
ไปกับมึงเนี่ย
ไปไหนก็ไปเปรต
เออไปกับมึงเนี่ย
You want to play?
อุ้ย
Let's play.
ไปละ เชิญ <laughs> กูไม่สู้กับไอ้เหี้ยนี่
Watch them run เอาอะไรวะกูไปนะ
หายไปเลย
ไปไหนดีวะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
Nailed him.
Watch them run
Blocking sight. No charges left. Ugh.
สัตว์เอ้ยไปคนเดียวไม่ต้องมายุ่งกับกู
เฮ้ย เฮ้ย
กูจะไปคนเดียว
เดี๋ยวกูว้าไปหา มาโผล่มาดิเฮีย
Give me those back. Headshot.
หนึ่งหัว
พี่ไม่โดนเลยเปรต
ไปเปิดแมปให้หน่อยดิ
จับไปดิ
เดี๋ยวกูวาร์ปไปช่วย ไปละ
มันนะไอ้เฮียนี่
Stay down.
เอ็ดก่อนจบว่ะ
One enemy remaining.
โอ้โดนล้าไปแล้ว
อดแดก
เฮีย เฮ้ย
เฮ้ย
จากไหนวะ
อยู่กลางไม่เหรอ
อ้าว
เอออยู่กลาง
Attackers win.
So embarrassing. Blocking sight. Blocking sight.
จีจี้อ้าวพิมพ์ไม่ทัน